เรือสินค้านะคะท่านผู้ชมวิ่งมาจากอำเภอนครหลวงนะคะ มีสินค้าออกมาวิ่งตามกระแสน้ำนะคะไม่ได้ทวนมาตามต้องใช้ถึง2หัวเรือลาก ดึงออกมาช่วยกันดึงออกมา2ลำแต่ว่า เดี๋ยวอีกลำหนึ่งจะหมดหน้าที่ตรงนี้นะคะส่งแค่ตรงนี้ ก็จะเหลือเพียงหัวเรือลากลำเดียวที่จะ ลากสินค้ายาวไปถึง จุดหมายปลายทางนะคะ สังเกตดูจากว่าลำไหนจะเป็นลำที่ช่วย ลำที่ช่วยคือลำที่มาเสริมช่วยดึงออกมานะคะดูจากเชือกท่านผู้ชม ลำที่ช่วยจะเป็นเชือกเส้นเดียวนะคะลำที่ดึง ยาวไปถึงจุดหมายปลายทางจะเป็นเชือก2เส้น เรือส่งท้ายอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะท่านผู้ชม ตุ้มเห็นนะคะลำหลังคาสีม่วงจะเป็นเชือกเส้นเดียวค่ะ ลำเล็กหลังคาสีน้ำเงิน เชือก2เส้นนะคะ คือโยงเสาหลัก ซ้ายฝาของเรือโป๊ะ จุดนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะคะท่านผู้ชม แม่น้ำเจ้าพระยายาวไปถึงกรุงเทพยาวถึงสมุทรปราการออกทะเลเลยนะคะ น้ำขึ้น น้ำขึ้นและไหลแรง <laughs> เดี๋ยวส่งท้ายหมดหน้าที่นะคะท่านผู้ชมปลดเชือกแล้ว ทำไมจะต้องมีเรือส่งท้ายวิ่งตามกระแสน้ำออกมาจากนครหลวง ที่ได้ยินเสียงไหมคะไมโครโฟน เครื่องขยายเสียง ประกาศจากที่กัปตันหัวเรือลากลำสีม่วงที่ตุ้มบอกเขาจะมาช่วยเสริมลากเมื่อกี้บอกให้เรือโป๊ะปลดเชือกนะคะ เชือกเขาหย่อนแล้วเห็นไหมคะ
หรอแล้วพอหน้าตีได้ลอยห่างออกจากกันเมตรนึงอ่ะ ลอยห่างมาหน่อยลอยห่างหน่อย
การทำงาน ของชาวเรือนะคะ เรือส่งท้ายหมดหน้าที่ก็มาจอดพักณจุดของเขานะคะ
ติดไปหน่อยลอยอ่างทางนี้นะติดไปหน่อย
สีม่วงปลดเชือกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ปลดเชือกเป็นที่เรียบร้อยก็ ตีตัวออกมาเลยค่ะ ทีนี้ก็พี่กัปตันลำเดียวนะคะลากยาวไปเลย ไปคลองเตยหรือจะออกทะเลออกทะเลก็จะมีเรือที่วิ่งทะเลโดยเฉพาะมารับนะคะมารับช่วงก็จะเป็นเรือแบบนี้แหละค่ะแต่ลำใหญ่กว่านี่เรือสำหรับเรือหัวเรือลากนะคะ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมการเดินเรือ การขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ ที่นี่วัดพนัญเชิงด้านทิศตะวันตก แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเรือไปไกลแล้วขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ